สวัสดีครับพบกับผม newzkung กับการรีวิวเกม Dokapon part ที่แปดมั้งนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อ๋อ โอ้โหบนเรืออย่างเท่ อืม save ก่อนโอเคขึ้นปีที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้สิบเดือนสิบแล้ว เดือนเก้า อ่าฮะอ่าฮะ That's the way อ่าฮะอ่าฮะ we like it อ่าฮะอ่าฮะโอเคไปต่อกันเลยยี่ห้า สองเก้า ฆ่ามันเลยได้ไหม ยี่ห้าร้อยสองเอาเลยไม่กลัวเลย อิง โอ้ โอ้โดนตีก่อนด้วย เก้าเพราะงั้น อะไรอะขโมยตะ อะไรอะ โอ้เพิ่งมาโดนโดนตี ฆ่ามัน แปดสิบโอ้ no แย่แล้ว ถ้ามันตีมาจะตายได้ โอ้ยโผล่อีกฝั่งหนึ่งเลย หนึ่งเก้า ไปโผล่ไหนเนี่ย สำรวจแมปสักรอบหนึ่งไหมดีไหม หมู คือโอ้โห ทำไมต้องมันต้องตีก่อนด้วยเนี่ย ตายไหมไม่ตาย ปะไม่ตาย ติดสถานะพิษอะ วุ้งเวท เวทวะเอฟเฟกต์วะ เวท ไป เอาให้สะท้อนอ่ะกำ อะไรอ่ะ เอช พี อ๋อดูด เอช พี อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้เยี่ยมไปเลยจอร์จ เอาแล้ว อีกแล้วเหรอ ขโมยตังค์อีกแล้วอ่ะตังค์กูยังเยอะๆอยู่ เออหมื่นแปดเนี่ย ทำไมไม่ทำหน้าโกรธบ้างวะ อ่า ออก โถ โกรธจัง ห้าเก้า พันหนึ่ง นะ มาตีก่อนตีก่อนชิปเป่งเลย เอาแล้ว อย่าทำให้ตายไหม จะรอดไหมวะ โอเครอด ดีไหม ธรรมดาเนี่ย ต้องรอดด้วยนั่น เอาต่อไปขอลง เฮ้ ที่พักก่อนนะ
こんなものか。
แย่ไม่อัพด้วยไม่ต้องลงแล้วโอ้ ได้อีกเมืองนึง ป้องกัน โจมตีโอเคแล้ว หลบหลีกหน่อยนึง เวทเราต่ำมากเลย เราไม่ใช้เวทเลยนะเนี่ย เย้ เราไปล่าบอสแถวนี้ดีกว่าดีกว่านะ สบายใจ โอ้โหเลือด เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยอมแพ้ได้ไหม ไม่ยอมแพ้ไปตอนนี้ อ๋อมันต้องโจมตีก่อนทีหนึ่งเขายอมแพ้สเต็ปครับสเต็ป อันเดียวมันกราบนั่นไงกราบเลย โอ้สองหมื่นเอาไปแล้ว โอ้ยหมูอ้วน ยอมแพ้ตลอดเลยตอนนี้ ฮึบ สองเก้าตอนนี้มันมีอะไรบ้าง มันคือไปที่มันคืออ๋อ มันคือมาเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันเหมือนกันโอเค เหมือนกัน ลงเลย เข้าคาสิโน ฮัลโหล พนันตัง อ๋อไอ้นี่ พันเดียวพอ สวอต โอ้ยถูกเลยโชคดีมากเลย ได้ดาบเหรอ ต่อต่อต่อ สมบัติ เมจิ เซฟกันเพื่อความโกง โกเอาแล้ว เชด ดวงดีอะ ต่อครับ โกงสมบัติอันนี้ครับเราไม่ได้โกงอะไรเลยครับเราไม่ได้โกงเลยครับ เราไม่ได้โกงเลยนะครับ โชคดีสุดๆเลยอะ ได้มีดเว้ยบวกสอง เอาได้บวกสองอะ สองหมื่นด้วยโอ้โหสุดยอดโอ้เย่ มันเอาอีกแล้ว ทำไรอ่ะโอ้ยขโมยตังค์อีกแล้วจะไปก้าวเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องโกรธกูทุกคนที่เขาโกรธกูโดนหมื่นแปดสองรอบสองรอบแล้วก็โดนสามหมื่นด้วยรอบนึง หรือมากกว่านั้นวะ ไม่รู้ว่าโดนเยอะโอ้ได้หมื่นหนึ่งโอ้ ไม่ต้องร้องไห้นะ คนที่ต้องร้องไห้นะกรูนี่แหละ อีคือคือคืออีคืออีคืออีคือไม่ต้องเข้าแล้วกูได้แล้ว ข้ามฝั่งไปฝั่งนึงเลย กดผิดอีกอ๋อ วิ่ง อ๋อหกสิบ โอ้หอยทาก ฮึบกดตีก่อนป้องกันเยอะแน่ๆเลย ว่าอะ ตายไหมเนี่ย ตายปะวะ โอ้ยชี้เป่งแล้วชี้เป่งแล้ว ตีไม่เข้า <laughs> ไม่นะ ไม่นะ เออโห เอาแล้ว มันถึกจังวะ อย่างนี้ไม่ตายก็ไม่น่าไม่น่าจะตาย ต่อให้ตายก็เออ เอาไงดีวะ ห้าเอ็ดเนี่ย ถึกชีพ แถวนี้ก็น่ากลัวนะ โอ้โห เสียงโคตรอะ แถวนี้แหละ monster ไม่น่าไม่น่าโหดเท่าไหร่ หรือเปล่าวะ อย่าบอกนะว่า ชีพหาย อ๋อมันป้องกันได้ไหมเมื่อกี้ สิบ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเฮ้ย ถึกอะถึกมากเลย เอาไงดีวะเออ คุณผู้ชมว่าไงครับ โอ้โหมึงกราบตีนี้รอดได้ไหม สภาพมึงไม่น่าชนะ โอ้ตีก่อนด้วยโอ้ เก้าเก้า มึนด้วยไปตีก่อนด้วย เนี่ยเห็นกายไปรอบนึงอะนั่นเนี่ยกายไปรอบ เออเอาไงดี โอ้โห อย่างนี้นานนานนะเนี่ย นานนะนานนะ อย่างนานเลย เวทนะ ไม่ออกอะ เอาดูตังค์ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ โอ้โห เดี๋ยวต้องกราบบ้างแล้ว อืด กราบบ้างแล้ว
えーっと、何してたんだっけ？
ชีวิตเนาะชีวิต ขอให้มึงแพ้ คาสิโนนี่เล่นยากกว่า <laughs> แบบคอมนี่เล่นยาก มากกว่า อยู่แล้ว น้อยกว่ายากไป เอาไปเอาไปต่อไหมต่อไหม น้อยกว่าปะกูว่าน้อยกว่า โอ้มากกว่าโอ้เก่งว่ะโอ้แต่ไปก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้วอ่ะ ใครยังไม่ต่อ น้อยกว่าไปแล้ว ต่ออีกรอบเลยขอให้ชนะเลย ขอให้ตรงข้ามกับมึง น่าเย้ อด อีกยาวไกลครับเธอ อ๋อ ฉันทำยังไงดี เอาไงดีวะฮะ เวทอะ โอเวทโจมตีด้วย โอ้หนึ่งอ่ะ เอาซะงั้นอ่ะ เอาไงเดี๋ยว ตีธรรมดา อีกยาว ค่อยๆต่อได้ตอนน้อยไปทีนิดทีนิด โอ้ยโย เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวมากราบด้วย มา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  อ่ะกราบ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  มาตีก่อนหนึ่ง ไม่พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ขอทีนึงนะขอลองขอเสี่ยง
くらえ。
โอ้ยชนะด้วย โอ้โห ทำไมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นวะ งงเลย
おろろ。
เมื่อกี้กดสามเหลี่ยมถูกกันเหรอไม่น่าใช่นะ ทำไมอ่ะงง เสียวุฒิเหรอ
おう、らっしゃい。
ไม่ใช่อ่ะ โอ้โหอาวุธโอ้ยธนูโห เอามันคืออะไรอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ลดราคาได้ด้วยเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อทำอะไรอ่ะ ทำอะไรฟระ โอ้โห โหดขึ้นสิบเท่า ใครกันเนี่ย อะไรกูอีกอะ โอ้แล้วแต่ก็ ไม่ <laughs> ยังสู้ไก่หอยอยู่นี่เลย รถทำไมตอนนี้ <laughs> ยิงตีไม่เข้าอยู่โว้ย บลา กำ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  เคาน์เตอร์มันเลย ไม่ได้กำเต็มเต็ม แซ่ ชิบหาย ลงกราบบ้างนะ <laughs> ติดในถ้ำเลย ออกไม่ได้ ทีหลัง ทีหลัง โอ้มันแม่นจังวะ มันฆ่าตายแน่เลย กันเวทอีกโอ้กำ เอาไม่ตายเลย เดี๋ยวกูเห็นกายไปนะ เออโอ้ยเลือดเหลือสาม จะรอดไหมเนี่ยมึง เออเออลืมแดก แดกแม่ง วืบมันตีเพิ่มเย่ หนึ่งอัพโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช้ไม่ได้แล้วโอเคช่างมัน สามเก้าอะไรได้บ้าง โอ้ กลับฐานนะ เอาตังมา ขอบคุณมาก เฮ้โอ้ โห โอ้มีงี้ด้วย โอเค ค้าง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  เฮ้ยอย่าค้าง <laughs> ดูวิญญาณ โอ้ double อย่าบอกนะว่าทุกคน ทำไม ดูหน้ามันดิ ไม่ใช่หน้านี้หน้านี้ <laughs> สภาพไม่เหลือ โอ้ยโชคดีว่ะ เลือดเต็มเลย บางทีกูไม่เป็นอย่างนี้บ้าง อ๋อเข้าบ้างเหอะ สี่ ยัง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 ได้อยู่ ขอดีนะถ้าเกิดไม่ได้กูกราบแล้ว
やっちゃいます。
ได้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  เวนะไง ตีไม่เข้าเลยขนาดไม่ตายยังไม่เข้าเลย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ไม้ตายมาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> ต้องหาวิธี นานตรงนี้นานมาก เดี๋ยวมึงต้องกามกู สิบสามมาสองโอ้เลือดเหลือสอง โอ้ตีก่อนด้วยโชคดีว่ะ เกือบได้กราบแล้วไง โอ้ชนะด้วย อย่า level up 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 โธ่ รอดเลยเห็นไหม เสียดายแล้ว โอเค สักครู่นะครับ ครับครับ โอเคช่างมัน เราเรากินทุกวัน แข็งแรงร่างกายแข็งแรง อ่าติดสถานะห้ามกิน <laughs> พอแค่นี้กัน สี่เก้า เข้าไม่ได้โอ้กำ เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ยี่สิบสาม อืม เอาไงดีเอาไง ทำไมเข้าไม่ได้วะ <laughs> skill แม่ง ฉันจะแพ้ไหมเนี่ย ไม่มั้งตีธรรมดา เราถึกอยู่แล้วเราโหด ปึ้ง ยังโหดอะ level up เหรอ level up ไม่ up ณจุดนี้คง ชีวิตโหดร้าย <laughs> ยังติดสถานะอยู่เลยโอ้เย่
おろろ。
มันโน่เดี๋ยวสามารถสัมภาษณ์
何かいい手はないか？
ก่อนไข่ดีหรือไม่ดีดิ โอ้กินยา แย่ หายเลยสถานะหายเดียว โอเคช่างมัน สองเก้า ลงคาวอร์ดว่ะ อืมเห็ดเห็ดเห็ดม่วงเห็ดน้ำเงิน ไหนฐานะโอ้ ผมชนะอยู่แล้วแหละ
グヒ。
ธนูเนี่ย อย่างโหดอะ ไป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 ก่อน อย่าให้เจออย่างกูบ้างนะ ห้าเอ็ด เห็นแล้วแทบช็อกอะ สิบสองแล้วโอ้ นิดเดียวเองฆ่ามัน เชีย หนึ่ง เวนแล้ว เอาไงดีวะฮะ สิบสี่เก้า ยาวทีนี้ ยาวแล้วยาว <laughs> นี่ก็อยู่ในทำยาวเลย เดี๋ยวก็ยอมแพ้ได้ไงวะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น โห จานดับ หนึ่งกับสี่เอา ชื่อกูประหลาดสุดในโลก กูชื่ออะไรอ่ะใครบอกกูที พายุหิมะคาโอ จู จูสั้นแล้ว เอาเฮีย เอาไงดีแฟร์ โอ้โหพายุหิมะเข้าเหลือแค่นี้ สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง เย้ ก็ดีกันนะเนี่ย
いらっしゃい。
อีแดสไซอ่ะ สองร้อย เย้พลังเต็มโว้
おろろ。
สามสองหนึ่งอายุเข้า ตัวเลขมันสดใสมากสี อะไรอะ
いかなる用で参られた。
อะไรอะ อะไรอะนะ วิ่ง ฮะ ฮะ อะไรอะ ซื้อโอ้ย skill เว้ย skill skill ขาย skill ซื้อขาย skill โอ้ ชีวิตอ๋อชีวิต เอาไงดี เอาไงดีเอาไง
やっちゃいますわ。
ตายเออ รอนาที อยู่จุดนี้นานมาก เอออัพด้วยเย่ เอารีบอัพทีมที่น่าดีดี เย่ โอ้รวยแล้ว มันอีกแล้วเอาแล้วทำอะไรอะ ทำอะไรเนี่ย ไอ้อะไรอะ ผีเรา ผีทำอะไรได้ อ๋อทำให้บางทีโจมตีไม่ได้ป้องกันไม่ได้ ผีเข้าผีออก ข้าว ข้าวทำอะไรได้วะ ไม่รู้เลยเนี่ย เซฟ Save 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 อย่าค้างอย่ากระตุก เร็ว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  หนึ่งเก้า ฟิง สามสอง สกิดทีเดียวก็ตายห่าแล้ว ตึ๊บ ชวบนั่น เวลาไป ชิวๆเพ่ สามแปดศูนย์โอ้ย โอ้ย อ้วน
何かいい手はないか？
อีดิไข่ มาจับไข่ยาคียาในนะก้าอะไรของมึงก็ไม่รู้ สองเก้าอะไรอะ
いらっしゃいませ。
อ๋อเหมือนแมวเลย ขายอะไร มึง ขายข้าว ปนด้วย โอ้โหอันนี้ใจร้าย แพ้ชนะอีกแล้ว มันเคยแพ้ไหมเนี่ย โอ้โห เอาแล้ว
ガバッといただき。
ได้จับไข่ตี้นะ ขโมยตังค์กันแล้วเหรอ ทำไมอะไปขโมยตังค์ตอนนี้กูรวยที เดี๋ยวได้สามเก้าเนี่ย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า สองสามสี่ห้าหก อ่าฮะ อ่าฮะ มันใช้ไม่ได้วะ มันใช้ไม่ได้วะ อืม ห้าหนึ่งโอ้ อืม ผ่าแม่งรอบนึง เนี่ยเกลียดไอ้เนี่ย อุ้ย ผ่าแม่ง ทำเพื่อ สามเก้า ตกจากช่องนี้เหรอ ช่องอย่างเงี้ยเหรอ กูต้องเจออะไร ขอทาน
もし、そこ行く旅のお方。
หมื่นเจ็ด มา
闇の呪文だ。
สรุปกูกูต้องให้ใช่ไหม
クナ。
อืม เมื่อกี้ตังหาย ก็ ไม่เอาเอาไม่เอาแล้วพอแล้วชีวิตเรื่อง ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับพบพบใหม่โอกาสหน้าครับกับผมnewzkungวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไม่เอาแล้วเว้ย